สยามนะครับ ช่วงนี้นะครับจะพามาชม การแห่กฐินนะครับที่วัดโพนขาวนะครับ อำเภอ ขั้นไดใหญ่จังหวัดยโสธรนะครับอันนี้เป็นสมาคม ของนักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทยนะครับเป็นผู้จัดกฐินนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้ามาชมในงานกฐินนะครับผม อ่า อ่านี่นะครับอ่า เขาเรียกว่าเป็นของสมาคมนักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทยนะครับ อ่านำโดยนายกสมาคมก็คือพันจ่าอากาศเอกโกวิทแย้มวงศ์นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาชมดูนะครับว่าการอ่าเขาเรียกว่าแห่กฐินเนี่ยจะมีทุกปีทุกปีนะของชมรมนักข่าวหรือว่าของสมาคมนักข่าวเราเนี่ยนะเขาจัดไปนะครับดู ดูความมันดูความมัน บรรยากาศความมันนะนี่เขาเรียกว่าอ่า บรรยากาศ บ้านนอกบ้านทุ่งนะฮะให้เราได้มาร่วม งานบุญงานกฐินกันนะหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับ ก็จะมีการแห่กฐินกันแบบนี้รอบหมู่บ้านเลยรอบหมู่บ้านเลยนะครับ เขาจะรอบหมู่บ้านเลยนี่ดูคณะนางรำดูคณะนางรำนี่โอ้โห เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเดินวนรอบหมู่บ้านนะ วนรอบหมู่บ้านก่อน แล้วก็จะกลับมาที่วัดนะครับ อันนี้คือวัดโพนขาวนะนี่คือวัดโพนขาว แล้วก็บรรยากาศนะที่ ทางสมาคม นักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทยเนี่ย ได้ ร่วมกันนะ สร้างอุโบสถนะครับ สร้างอุโบสถหลังนี้นะครับได้สร้างอุโบสถหลังนี้ นี่คืออุโบสถที่ สมาคมนักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทย ได้ จัดสร้างขึ้น นะครับถวายให้กับวัดโพนขาว วัดโพนขวาวนะครับนะวัดโพนขวาวจะเรียกยากนิดนึงนะไอเราสำเนียงแล้วก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้ค่ำคืนนี้นะค่ำคืนนี้เขาจะมีนี่ดนตรี เพชรน้ำหนึ่งอ่าเป็นรำวงย้อนยุคเป็นรำวงย้อนยุค เป็นรำวงย้อนยุค เดี๋ยวก็จะมีการเล่นการเอ่อเขาเรียกว่าหาเงินเข้าวัดโดยการรำวงย้อนยุคนะอ่าเดี๋ยวเราจะพาไปชมพิธีการแห่ก่อน นะครับ เดี๋ยวจะตามเข้าไปพิธีการแห่เนาะ อ่า ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ เดี๋ยวนะ ก็ เดี๋ยวจะต้องตามตามขบวนเข้าไปตามขบวนเข้าไปนะครับเพราะว่าการแห่กฐินเนี่ยเราจะจัดขึ้นทุกปีจัดขึ้นทุกปี โดยสมาคม นักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทยของเราเนี่ยจะจัดทุกปี จะจัดแห่ไปเรียกว่า จัดงานกฐินเนี่ยนะ เราจะจัดมาเพื่อนำเงินร่วมสมทบทุนสร้างอุโบสถ สร้างอุโบสถแล้วก็โดยมีชาวบ้านเนาะชาวบ้านก็มาร่วมกันนะครับให้ดูให้ดู โฉมหน้านี่ นักข่าวนักข่าวของสมาคมแต่ละท่านโอ้ยมาร่วมด้วยช่วยกันมาร่วมด้วยช่วยกัน วงดนตรีนี่วงดนตรีโอ้โห มันหน่อยมันหน่อย อ่า อ่า ใช่ นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่เติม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 โอ้ย โอ้โหนี่ดูคนนี้ดูคนนี้ดิ ไปไหนวะ อ่านี่ยุทธภูเก็ตครับนี่ โอ้โห โอ้โหนี่เป็นไงเด็กแรป ดูสเต็ปน้องอายก่อนสเต็ปน้องอาย ระวังล้มลูกระวังเยอะ นี่ตอนนี้ตอนนี้ทิ้งระยะห่างแล้วทิ้งระยะห่างแล้วทิ้งระยะห่าง ทิ้งระยะห่าง ทิ้งระยะห่างแล้วตอนนี้ อ่า ส่วนกองบุญนุ่นเดินไปข้างหน้า กองบุญไปข้างหน้าส่วนกองเต้นนี่อยู่ข้างหลังทิ้งระยะห่างกันแล้วครับ <laughs> ว่าดูสเต็ปน้องอายซะก่อน ก็บรรยากาศตอนนี้บอกได้เลยว่าโอ้ยเฮฮาปาร์ตี้มากเฮฮาปาร์ตี้มาก เนี่ยเขาเรียกว่ากองบุญกองกุศลหนึ่งปีมีครั้งเดียวหนึ่งปีมีครั้งเดียวเนาะก็เป็นการจัดเขาเรียกว่ากองกฐินกองกฐิน จัดแห่กองกฐินรอบหมู่บ้าน เนาะ หนึ่งปีมีครั้งเดียว บรรดาแม่แม่ก็เลยไม่ยอมไปไหนเต้นอยู่ตรงนี้ <laughs> เต้นอยู่ตรงนี้ นี่นี่สายบุญสายบุญ <laughs> นู่น ดูกองบุญไปนู่นแล้วกองบุญอยู่นู่นกองบุญ <laughs> กองบุญอยู่นู่น ทิ้งเลยฮะทิ้งระยะห่างเป็นกิโลกองบุญ <laughs> โอ้โหเป็นไง สเต็ปสเต็ป อ่าก็ถือว่าเป็นความสุขเนาะครับ เป็นความสุขเนาะเอ่อการที่เราได้ทำบุญเนี่ยแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็ได้มาร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันกองกฐินของสมาคมนักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทยนำโดย นายกสมาคมท่านพันจ่าอากาศเอกโกวิทแย้มวงศ์เนาะและได้พาคณะสมาชิกของสมาคมนักข่าวมาร่วม ร่วมในงานบุญนี้นะครับเรียกว่า ครั้งนี้ปีนี้นะเป็นปีที่ห้าเป็นปีที่ห้า ปีที่ห้าในการทำบุญเนาะ ก็ถือว่า โอ้ลองดูเหอะ ยาวขนาดไหน นู่น โอ้เป็นไงครับ เรียกว่าโอ้โห ชาวบ้านออกมาร่วมงานกันเพียบเลยมาร่วมสนุกเฮฮากันมาร่วมลำวงร่วมแห่กองกฐินกันเนาะส่วนกองบุญเรานู่นอยู่นู่นนั่น กองบุญอยู่นั่น รอไป รอไปก่อนกองบุญเพราะว่าคณะคณะนักลำของเรายังเต็มที่อยู่ ยังไม่ยอมขยับขยับทีละนิดทีละนิดทีละนิดนี่ ดูสเต็ปลูกสาวก่อน อ่า เต้นเต้นกับลุงยศเต้นกับลุงยศด้วยอ่า ก็หนึ่งปีมีครั้งเดียว หนึ่งปีมีครั้งเดียว นะครับ หนึ่งปีมีครั้งเดียวก็มีความสุขกันแบบนี้แหละครับ คณะของสมาคม นักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทย ก็ได้ มาเป็นครั้งที่ห้าก็เรียกว่าจัดกฐินนะจัดมาเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับก็ดูนี่กองบุญกองบุญยืนรอไปก่อนกองบุญยืนรอไปก่อนอ่ายืนรอไปก่อนเพราะว่านักเต้นนี่เขายังสวีวีวีอยู่นะยังไม่ยอมลดลาวาศอกกันตอนนี้กำลังต่อสู้กันด้วยลีลาต่อสู้กันด้วยลีลาเนาะก็เลยทำให้บรรยากาศเนี่ยคืนเคงขึ้นไปเยอะดูหน้าสายบุญเขาแต่ละคนนี่ครับนี่ ดูสายบุญนั่นเอ้ยนั่นใคร เอ้ยไม่เอ่ยชื่อ <laughs> ว่าคุณเชษฐ์ของเรานะเอ้ดูแต่ละคนโอ้โหนี่มาร่วมบุญกันดูอ้าวคุณเน่งกาฬสินธุ์ก็มาเอ้ยมาด้วยเหรอเนี่ยเนี่ยมากันเยอะมากันเยอะเห็นไหมกองบุญของเราเนี่ยต้องรอไปก่อนนะครับเพราะว่าลีลาเขายังไม่ครบสเต็ปตอนนี้อีกระยะหนึ่งอีกระยะหนึ่งอ่านะเอ่อกองกฐินเนี่ยนะเรามาเป็นปีที่ห้าแล้วนะครับอ่าก็จัดโดยสมาคมนักข่าวพระเครื่องพระบูชาไทย เอ่อสมาคมนักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทยเอ๊ะผมชักจะงงแล้วเนี่ยนะก็นายกสมาคมผมนะครับท่านพันจ่ากาศเอกวิทย์ย้ำวงก็เป็นผู้ดำเนินงานมาเนี่ยนะฮะเรียกว่าทุกปีปีนี้เป็นปีที่ห้าปีนี้เป็นปีที่ห้านะครับแล้วก็เที่ยวนี้มีนี่พี่ตีผมมาด้วยพี่ตีบางลำพู อุปนายกมาด้วย
เนี่ย
ครับผม
คือปกติเนี่ย
ท่านนายกว่า
ปกติเนี่ยแดดจะแจ้เลยพอดีตีบางลำพูมาเลยถ้าแดดร่มเลย
นี่ครับ <laughs> วัดรับทานเลยผม
อะ
<laughs> เออ
เขาเรียกว่า
นี่ทุกปีนะท่านนายก
อ่าแดด
แดดมานี่นะเหงื่อเรานี่ซอกเลย
อ่า เออทีนี้
โอ้แต่มาปีนี้ยังไงนะ
ปีนี้ตีบางลำพูมาคนมีบุญไง
โอ้เอาคนมีบุญมาร่วมงานด้วยร่มเย็นเป็นสุข <laughs> อ้าวเริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้ว <laughs> อ่าดูสาวๆโอ้โหนี่ อ่าดูนะครับนี่นะครับเป็นไงครับ อ่านี่ขนาดของเอ่อ ชาวบ้านของวัดโพนขาวเนี่ยเขาได้ทำไวนิลนะเขาบอกว่ายินดีต้อนรับสมาคมนักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทยนะก็เนี่ยเจ้าเจ้าภาพกฐินทุกปีทุกปีเพราะว่าท่านนายกนะท่านนายกพันจ่าอากาศโกวิทแย้มวงเนี่ยท่านได้พาคณะมาตลอดหนึ่งปีมีครั้งเดียวก็กะว่าจะสร้างโบสถ์ให้เสร็จพอโบสถ์เสร็จแล้วจะสร้างอะไรครับท่านประธานท่านนายก โบสถ์เสร็จจะสร้างอะไรครับ
โอ้โหมีก็มีแต่กุฏิพระนั่นแหละเพราะกุฏิพระยังไม่มี
นี่กุฏิพระยังไม่มีผมเห็นผมเห็นว่ากุฏิไม่มีแล้วก็ห้องน้ำก็รู้สึกว่าจะเหลืออยู่ประมาณสักสามสี่ชุดเนาะก็อาจจะมีสร้างอีกอ่าต้องมีสร้างอีกเพราะว่าเรากำลังจะจัดงานประกวดพระเครื่องอีกนะครับ อ่านะจัดงานประกวดพระเครื่องแล้วเราก็จะนำเงินตรงนี้นะมาร่วมบุญร่วมกฐินกันอ่ากุสุมาแย้มวงจ๋าเป็นไงจ้านี่เป็นไง จ้าเอาเอาเออนะ
เอาบุญมาฝากครับ
เอาบุญมาฝากเอ้าเฮียตีว่าไงนะ
เอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะครับ
อ่าบอกลูกค้าสมาชิกด้วย
ทุกๆท่านเลย
ทุกทุกท่านเลยนะครับ เออคุณเชษร้อยเอ็ดว่าไงนะคุณเชษร้อยเอ็ดว่าไงนะเสียงกระซิบอะไรนะทำบุญเท่าไหร่นะ
พันหนึ่งครับ
แสนห้า
ฮะ
เอ้ยคุณเชษบอกทำบุญแสนห้าท่านนายก เชษร้อยเอ็ดบอกเอาไปแสนห้าเลยรอบเนี้ย <laughs> นี่คนนี้เขาเป็นคนดีมีน้ำใจนี่มีน้ำใจอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคณะเต้นก่อน โอ้โหไม่ยอมเลิกลาวาศอกกันเลย อ่ะไปดู <laughs> โอ้โหดูลูกสาวผมก่อนเป็นไงสเต็ปสเต็ปนี่ ยุทธภูเก็ตว่าไงครับยุทธภูเก็ต อ้าวเดี๋ยวไปคุยกับยุทธภูเก็ตหน่อย อ่าเป็นไงครับยุทธภูเก็ตั
คร บสวัสดีครับแหมปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
อ่าหนึ่งปีมาครั้งเดียว
เป็นกฐินของสมาคมนักข่าว
อ่าพระบูชาพระเครื่องไทยเรา
นะ ของเราวันนี้ก็ จัดมาปีนี้ ปีสุดท้ายแล้ว
ปีสุดท้ายแล้วเหรอ
ด็อกเตอร์เสมองิ้วงามบริจาคมาอีกหนึ่งล้าน
อ่า สุดยอด
โบสถ์สำเร็จเรียบร้อย
สำเร็จเรียบร้อย
ต้องโมทนาบุญฝากบุญกับพี่ๆน้องๆทุกๆคนด้วย
อ่า แต่ทางนายกสมาคมอ่าของเราเนี่ยนะยังบอกว่ายังมีกุฏิสงฆ์อีกนะคุณยุทธ
กุฏิกุฏิ
อ่า
มีเสริมเพิ่มเติม
เราจะต้องทำกุฏิสงฆ์แล้วห้องน้ำอีกเนาะ
ใช่
เพื่อให้เวลาที่ญาติโยมได้มาร่วมทำบุญเนี่ยได้มีห้องน้ำใช้
อ่า
อ่าเดี๋ยวไปดูนายกผมก่อน
น่าน่าเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห นี่
เอาแล้วนายกเอาด้วยนายกเอาด้วย
เริ่มออกสเต็ปแล้วนายกผม อ่า
อ่า นี่ฮะ
เป็นไงครับอ้าว
นี่นายกสมาคมนักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทย
เออ อ่าพัน
นะครับ
พันพันจากอากาศเอกวิทย์แย้มวง
เอาโหเต็มที่เต็มที่
อ่า นี่สเต็ปสุดยอดนี
นี่ ครับพอเจ่อแล้วสาวพอเจอแล้วสาวโค้งกันหน่อยนี่เอาด้วยเลย <laughs> เต็มที่เต็มที่ นะครับ
สุดยอด
วันนี้ก็ถือว่าการบุญครับเอาบุญมาฝากทุกๆคนนะครับ
อ่า อ้าวหันหน้าคุย
เอาเอาบุญมาฝากทุกๆคน
อ่าอ่าอ่า
นะครับใครที่ดูเพจไลฟ์สด
อ่า
ของวิชาเกจิแห่งสยามนะครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะยิง
ขอให้
จะยิงไปที่สามเสือแห่งทุ่งตะบันด้วย
ยิงมาที่ สามเสือแห่งพุทธบัตร
อ่า
นางควรคงรอคอย
อ่าเจอกัน
นี่ นี่
อ่าเจอกันอ่าเดี๋ยวเราจะต้องยิงเพจไปนะไปเจอกับสามเสือแห่งทุ่งตะบันนางควรคงรอคอย ก็ อ่ามีความสุขจริงๆครับวันนี้มีความสุขมาก เนาะ ได้ร่วมงานกันแบบเต็มที่เนาะมีความสุขอีกหนึ่งปีปีที่ห้าแล้วนี่ปีที่ห้าแล้ว นี่ตาเต็บยังไม่เลิกลาตาเต็บยังไม่เลิกลาดูนายกเรา
เฮ้ เขาบอกว่าเขาบอกว่าขบวนน่ะขบวนไปข้างหน้า
อ่ะ
แต่กองเชียร์พวกนางรำเนี่ยไม่ยอมให้ไป ยังไงไงดึงก็อยู่ข้างหลังเนี่ย
อ่าดูตาเต็บนายกผมก่อนครับนี่ นายกสมาคมนี่ นักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทยเราท่านพันจ่าอากาศเอกโกวิทแย้มวงออกสเต็ปลีลาเต็มที่
เต็มที่เต็มที่ เขาบอกว่าปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งท่านนายกขอด้วย
มีครั้งเดียวมีมีครั้งเดียวนายกขอด้วย
ได้บุญด้วยสนุก
ได้บุญด้วยครับว่า อะไรอะไร เอาเชิญเชิญเชิญ เชิญจ้าเชิญจ้า อ้าว มีความสุขมากวันนี้อ่าสมาคมนักข่าวเรามีความสุขมากแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเนาะ อ่าที่ได้ร่วมงานโอ้โหงานกฐินนี้แล้วพรุ่งนี้เราจะทำการทอดผ้าแล้วก็ยอดเนี่ยจะดูว่ายอดเนี่ยประมูลไปได้เท่าไหร่แล้วยอดเนี่ยนะทำบุญกันได้ประมาณเท่าไหร่ล้านกว่าแน่นอนล้านกว่าแน่นอนยอดล้านกว่าแน่นอน ว่าดูสเต็ปกันแล้วก่อน เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยยังเหนื่อยยังเหนื่อยยังพักก่อนนะคะ โน่นดูกองบุญไปโน่น กองบุญไปโน่น กองบุญรอก่อนกองบุญรอก่อน <laughs> เออไปไปมามาไปไปมานะนายกผมล้างท้ายเลย <laughs> เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยอ่ามีความสุขมีความสุข เออ โอ้ยก็ถือว่ามีความสุขมากครับช่วงนี้มีความสุขมาก
รับบุญกันทั่วถึงครับ
อ่า รับบุญกันทั่วถึงอ่า
รับบุญกันทั่วถึง
อ่าตอนนี้ก็อยู่อ่า
วันนี้ สองเสือแห่งทุ่งตะบัน
<laughs> นางควรคงรอคอยอ่าเหลืออยู่สองคนตอนนี้เพราะว่าเชษชาติการไปร่วมงานอยู่ที่สระแก้วอ่า
นะ อ่ากฐินเหมือนกันกฐินเหมือนกัน
มีกฐินเหมือนกันอ่า
ครับ
กฐินอยู่ที่วัดน้อยเจริญสุข
ก็เหลือเหลืออยู่สองคน
เออ เหลืออยู่สองเสือแห่งทุ่งตะบานตอนนี้ <laughs> อ่ะ
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้งานนี้ขาดไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นงานของสมาคม
ครับ
อ่าสมาคมนักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทยเรา
ของสมาคมเราเลยนะ
เพราะว่าเราเนี่ยต้องมากันทุกปีปีนี้เป็นปีที่ห้า
ปีที่ห้า
ถือว่าเป็นปีที่ห้านะ
ปีที่ห้านี่เขาบอกว่าโบสถ์เสร็จแล้ว
อ่า โบสถ์เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วคุณวุฒิ
จากสมาคม ได้รับการสนับสนุนจากทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่
อ่า อ่ามีใครบ้างคุณวุฒิ
ของสมาคมด็อกเตอร์เสมองิ้วงาม
อ่าเสมอ
เฮียอังเมืองชน
อ่าเฮียอังเมืองชน
แล้วก็ยังมีท่านรองหมึกท่าพระจันทร์
อ่าท่านรองมึงท่าพระจันทร์อ่า
ครับแล้วก็ยังมีไม่ว่าจะเป็น
หนังสือท่าพระจันทร์อ่า
ป่าต้อย
ป๋าต้อยอ้าวโอ้โหอาจารย์ต้อยหรือป๋าต้อยเมืองนนท์หรือคุณพิสารเตชะพิภาค
ป่าต้อยเมืองนนท์ นะครับหรือว่า ป่าอ้าสุพรรณอย่างเงี้ย
โอ้
นะครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หลายคน
อาจารย์ป๋าเราโอ้โหนี่ถือว่าเนาะผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการพระเครื่องเราเนี่ยนะ
ครับ แล้วก็
มีไม่กี่ท่านแต่ก็ร่วมหมดมาร่วมหมด
ไม่ไม่ไม่กี่ท่าน แล้วก็ส่วนหลักๆเราก็ได้จากการจัดงานประกวดของสมาคม
มาร่วมหมด ครับ อ่า
นะครับนักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทย
ใช่แต่ว่านั่นเป็นส่วนนี้ปีนี้
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเพราะว่าปีนี้เราเราเราไม่ได้
ครับ บารมีหลวงพ่อพัด
อ่าได้บารมีของหลวงพ่อพัดบารมีหลวงพ่อพัด
ท่านด็อกเตอร์เสมองิ้วงามบอกว่าโอ้โห
อ่า
ช่วงนี้กำลังฮอตนะฮะ
กำลังฮอตครับกำลังฮอต
กำลังฮอตก็เลย
โอ้ สุดยอดสุดยอด
บริจาคมาถมทีเดียวเลย
นี่นี่นี่อ่าท่านด็อกเตอร์เสมองิ้วงามเนี่ยท่านก็ทำอะไรก็ทำจริง
นะครับสุดยอด เอาให้เสร็จ
เอาให้เสร็จเรียกว่า
เพราะตอนนี้ร่วมสร้างไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล
โรงพยาบาล แล้วก็อะไรอีกนะ
หนองบัวโรงเรียน
วิหารเหรออะไรนะร้อยปีนี่คืออะไร
นะศาลาร้อยปี
ศาลาร้อยปีนั่นก็โอ้โหลงทุนไปเยอะแล้วนะ
อ่า โรงเรียน อ่าของอ่าที่
ครับ
ในจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
อ่าเรียกว่า
ครับ
ร่วมด้วย
ครบเซตครบเซต
หมดเลย
นะครับ
ร่วมทำบุญด้วยหมดเลย
ฮะ
ถ้าสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนแล้วก็
โรงเรียนอนุบาลวัดคอกเดืออย่างเงี้ย
ร่วมเลย อ๋อวัดโคกเดือ
อ่า
อ๋อนี่ก็ร่วมไปแล้วเท่าไหร่นะ
อ่าสิบกว่าล้าน
สามล้านสิบกว่าล้านแล้วเหรอ
สิบกว่าล้าน
โอ้โหเป็นไงครับ
แล้วก็สำหรับพระภิกษุสามเณร
อ่าครับ
นะครับที่เรียนอยู่วัดตากฟ้า
ครับ อ่าเขาเรียกว่าโรงเรียนปริยัติธรรม
วรวิหาร นะ
อ่าศึกษาเรียนอยู่อ่าศึกษาอยู่ครับผม
วัดตากฟ้า ก็สนับสนุนไปก่อนแล้วสามล้าน
โอ้ย
แล้วก็จะตามไปอยู่เรื่อยๆครับ
โอ้อนุโมทนาสาธุนี่ด็อกเตอร์เสมองิ้วงามนะฮะ
ดรเสมอนิ้วงาม
หรือว่าคุณป๋องสุพรรณ
เขาบอกพี่มีแต่ให้อย่างเดียวเลย
อ่าเรียกว่าคนนี้เป็นคนที่ทำจริง เป็นคนที่มีใจบุญใจกุศลจริงๆร่วมทำกันอย่างเต็มที่
ใช่
สร้างเท่าไหร่ก็ลุยไปนะ
เออ จ้ะ
สร้างบุญอย่างเดียวสร้างบุญอย่างเดียว
แล้วยิ่งยิ่ง เขาบอกว่ายิ่งให้ยิ่งรับ
อ่าเพราะแกรวยอยู่แล้วอ่ายิ่งให้ยิ่งได้
อ่ายิ่งให้ยิ่งรับ
เออใช่ไหม
อ่า ยิ่งให้ยิ่งรับ
อ่ายิ่งให้ยิ่งรับ
ให้ให้เท่าไหร่รับมาก
อ่ารับไปอ่าใช่ใช่ใช่
ไปหลายเท่าเลย ครับบุญบุญบารมีของแกนะเพราะฉะนั้นวันนี้กฐินใหญ่
ครับ น่าเนี่ยแหละ กฐินใหญ่กฐินใหญ่
นะครับที่เรามาร่วมกันยังไงยังไงก็ฟ้าโปร่ง
ครับ
นะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ฟ้าโปร่งไม่มีฝนไม่มีอะไรเนี่ย
อ๋อวันนี้ไม่มีเลยนะปกติแดดออกนะ
ไม่มีฮะ อ่า
โอ้เรามานี่เหงื่อซกเลยนะ
ใช่
ทุกปีเราแห่เนี่ยเหงื่อซกเลย
เดือดก็
โอ้แต่ปีนี้ไม่มี
แต่วันนี้บรรยากาศดีมาก
โอ้เย็นสบายเย็นสบาย
แล้วคืนนี้
อ่าอ่า
คืนนี้ชาวบ้านเลี้ยงทีมงานพวกเรา
แล้วมีย้อนลำวงย้อนยุคอีก
หมอ
ลำวงย้อนยุคด้วยนะ
มีหมอลำลำวงย้อนยุคเนี่ยเต็มที่
โอ้โห เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูว่าไลฟ์สดสเต็ปเขาจะขนาดไหน
อ่าเชิญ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  ครับ
นะเอาเดี๋ยวพาไปชมพาไปชมนักเต้นเราก่อน <laughs> เอาดูสเต็ปยุดหน่อยยุดภูเก็ตสเต็ปหน่อย อ่าก็เดี๋ยวผมขออนุญาต เดินพาหมู่บ้านไปก่อนเพราะว่าจะล้อมไปตรงนี้มันต้องไปดักข้างหน้า ก็จะไปดักข้างหน้าให้เห็นกองกฐินแต่กองกฐินกว่าจะมาก็โหก็คงจะจะนานนิดนึงนะเอาเป็นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราปิดเบรกก่อน ปิดเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูพิธีกรรมอ่าเมื่อกองกฐินเสร็จแล้วเนี่ยแห่รอบแล้วเราจะไปตั้งไปตั้งแล้วจะทำพิธีสวดมนต์ อ่าจะมีพิธีสวดมนต์แล้วเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ